สวัสดีค่ะพบกับข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะลักษณะอากาศบ้านเรานี้ค่ะจะเป็นอย่างไรเชิญตามฟังดูค่ะ เริ่มจากแผนที่ตรวจอากาศผิวพื้นเวลาหนึ่งนาฬิกานะคะบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังอ่อนลงค่ะ ลมนะคะจะเป็นลมตะวันตกเฉียงเหนือพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยค่ะ ภาพถ่ายดาวเทียมชนิด ไอ อาร์ เวลาเก้านาฬิกานะคะภาคใต้มีเมฆเป็นส่วนมากค่ะ เรดาร์ชุมพรเวลาเก้านาฬิกานะคะตรวจไม่พบกลุ่มฝนในพื้นที่ใดค่ะ เรดาร์สิงห์พระเวลาเก้านาฬิกานะคะกลุ่มพบกลุ่มฝนกำลังอ่อน ถึงปานกลางบริเวณอ่าวไทยตอนล่างค่ะไม่มีแนวโน้มเคลื่อนตัวเข้าหาฝั่งค่ะ รายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งตะวันออกอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้วัดได้ สามสิบสองจุดหนึ่ง องศาเซลเซียสที่ที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลาอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้วัดได้ สิบเก้าจุดสอง องศาเซลเซียสที่ตำบลหนองพับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ รายงานฝนสถานีสี่ชั่วโมงภาคใต้ฝั่งออกมีฝน เล็กน้อย บางแห่งค่ะ โดยวัดฝนสูงสุดได้ หกจุดห้า มิลลิเมตรที่ท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกเนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังอ่อนประกอบกับลมตะวันตกเฉียงเหนือ พัดปกคลุม ทะเลทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยทำให้ภาคใต้ตอนบนของภาคมีอากาศเย็นในช่วงเช้าส่วนทางตอนล่างของภาคมีฝนบางพื้นที่ค่ะอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ ลมนะคะจะเป็นลมตะวันตกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ คาดหมายสภาพอากาศในช่วง เจ็ด วันข้างหน้าระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนนะคะ มีฝนร้อยละ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตลอดช่วงค่ะ ภาคใต้ฝั่งออกตอนล่างนะคะช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก มีฝนร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ค่ะ ช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า มีฝนเพิ่มขึ้นร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ค่ะ ขอจบข่าวพยากรณ์อากาศเพียงแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยค่ะพบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน